สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเกกา Family
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องไก่กาแฟมิลี่
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูละครสนุกสนุกกัน ละครเรื่องครูใจร้าย vs ครูใจดี ละครนี้เป็นแค่การแสดงนะคะ อย่าดราม่านะก่อนที่จะไปดูละครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ครูใจดีเวลานักเรียนมาโรงเรียนสาย นี่ก็สายแล้วนะทำไมนักเรียนของฉันยังไม่มาเลยเนี่ย ครูค่ะหนูขอโทษนะคะ พอดีรถติดนะคะหนูก็เลยมาโรงเรียนไม่ทันมันสายแล้วค่ะ ไม่ไม่เป็นไรแต่นักเรียนเข้าไปนั่งเลยค่ะครู ครูค่ะหนูขอโทษนะคะ พอดีว่ารถหนูเสียค่ะ หนูก็เลยต้องไป อู่ซ่อมรถกับพ่อค่ะ อ๋อจ้ะเข้าไปเลยจ้ะค่ะครูขอบคุณนะคะ ครูค่ะหนูหนูขอโทษนะคะที่หนูมาสายเพราะว่าพอดีอะค่ะ เมื่อคืนหนูทำงานบ้านช่วยแม่หนักเกินนะคะหนูก็เลยมาสาย อ๋อไม่เป็นไรจ้ะนักเรียนเข้าไปเลยจ้ะค่ะครูขอบคุณนะคะ เออครูหนูขอโทษนะคะพอดีหนูตื่นสายค่ะ ผมยุ่งไปหมดเลยอะค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะครูเข้าใจตอนเด็กๆครูเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ค่ะครูขอบคุณมากๆนะคะครูหนูไปก่อนนะคะจ้า ครูใจร้ายเวลานักเรียนมาสาย เฮ้ยเมื่อไหร่นักเรียนฉันจะมาสักทีเนี่ยถ้ามาจะตีให้ดูเลย ครูคะขอโทษนะคะ คือพอดีหนูทำรายงานกลุ่มกับเพื่อนเมื่อคืนนะคะ ผมยุ่งไปหมดเลยค่ะเนี่ย ไม่ได้ อะไรเนี่ย เข้าไปในห้องเลยเดี๋ยวครูจะไปตี อ๋อขอขอโทษค่ะครู ครูคะหนูขอโทษนะคะ คือพอดีคุณเอ๊ะพอคือพอดีพ่อหนู ติดธุระอะค่ะ ไม่ได้เธอมาสายเธอก็ต้องบอกพ่อว่าพาไปขึ้นรถเมล์หน่อยสิ ขอโทษค่ะครู เข้าไปเข้าไปได้แล้วดูครูจะไปตี ขอโทษนะคะครู ขอโทษนะคะครูที่หนูมาสายพอดีรถติดมากเลยอะค่ะครู ขอโทษนะคะคือพอดี รถหนูเสียค่ะ หนูก็เลยต้องไปอู่ซ่อมรถกับพ่อหนูอะค่ะครู ไม่ได้ไปอู่ซ่อมรถก็ต้องไปขี่วินมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนสิ อ๋อขอโทษค่ะครูคือพ่อหนูเขาบอกว่าไม่อยากให้ขี่วินมอเตอร์ไซค์อะค่ะ ขอโทษนะคะครูขอโทษที่มาสายนะคะ ครูใจดีเวลาให้การบ้านนักเรียน ให้การบ้านหนึ่งหน้า เย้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  ครูขาว่าแต่ ให้ทำ หน้าไหนเหรอคะ หน้าหนึ่งเลยจ้ะครูใจร้ายเวลาให้การบ้านนักเรียน นักเรียนเลิกเรียนได้แล้วนะ วันนี้ครูมีการบ้านหน้าหนึ่งถึงหน้าหนึ่งร้อย ครูอะไรของครูเนี่ยหน้าหนึ่งถึงหน้าหนึ่งร้อยมันเยอะเกินไปไหมอะคะ ครูมีเวลาให้สิบวันนะ ครูสิบวันมันน้อยเกินไปนะ แล้วก็ใครจะไปทำไหวด้วย หน้าหนึ่งถึงหน้าหนึ่งร้อย เท่ากับหนูนับเลขถึงหนึ่งร้อยนั่นแหละครู โอ้ยแค่ง่ายๆนี่เองทำไม่ได้เลยไงเนี่ยไปทำมาก็แล้วกันล่ะ ไปไปไปเลิกเรียนได้แล้ว ขอบคุณค่ะครู ละครเรื่องครูใจร้าย วี เอส ครูใจดีก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย